กัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจเสียงเพลงจากที่ฉันจะกล่อมใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ No อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจเสียงเพลงจากที่ฉันจะกล่อมใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่
ครับครับ
ค่ะ
ะ
อ้าวทำไม
สวัสดีมัดหมี่ด้วยนะคะ
อยู่ๆเสียงไมค์ก็หายไป
หายไปครับผม
นะคะค่ะจริงๆแล้วก็ หนุ่ม The Voice แล้วก็มันมีพิมพ์ดาวนะคะ วันนี้เห็นหนุ่มบอกว่าก็จะเป็นตัวแทนของทางซีรีส์เลือดมังกรตอนหงส์เนี่ยนะคะ
ครับผม พี่บอยครับผม ใช่พี่บอย
พี่บอยนี่เป็นพี่บอย
เป็นพี่บ อยนะคะ
นี่พี่บอยมาไม่ใช่หนุ่ม
ครับผม
นะคะซึ่งเพลงนี้เรียกว่าก็เป็น เพลงละครเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นละครเรื่องแรก
ที่ได้มาบันทึกเนี่ย
ใช่ครับเป็นเพลงเรื่องแรกเลยครับ
แล้ว บุคลิกเนี่ยก็คือแตกต่างเลย
ครับ
คือจากที่เราเห็น The Voice ที่สนุกสนานค่ะ
ใน The Voice เราก็จะมีแบบ ช้าๆซึ้งๆก็มีครับผม ใช่แล้วก็มีสนุกสนานแล้วก็มาเพลงนี้เป็น เหมือนเราอยู่ในรายการ The Voice แล้วก็พี่หนึ่งในปีนั้นพี่หนึ่งเป็นผู้ช่วยของโค้ชครับผมแล้วก็ได้เห็นอะไรเงี้ยได้เห็น
อืม ค่ะ เห็นความหล่อในตัวเราน่าจะถ่ายทอดความซึ้งได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> ครับผมได้ถ่ายทอดความซึ้งได้ครับผม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้เพลงใบไม้เนี่ยเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของบอยปกรณ์
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนไปอัดเสียงร้องตอนได้เนื้อเพลงมารู้สึกยังไงเห็นหน้าพี่บอยลอยมาเข้าทรงเราเลยไหม
ครับก็พอเห็นเพลงและได้ฟังเพลงครับ
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้ร้องครับผมแล้วก็เป็นเพลงละครแล้วก็พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งให้โอกาสนะครับ ก็ดีใจมากครับตอนนั้นที่ได้ข่าว
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ทำอารมณ์ยังไงตอนร้องเพลง
ก็ในพอเราไปเข้าไปห้องอัดก็พี่หนึ่งแล้วก็พี่ๆเขาจะช่วยบิวในเรื่องของเพลงไงครับก็ร้องอย่างไง
ค่ะ
อารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะอืม
ก็
อืม
ดีตรงนั้นครับผมก็เลย ก็ผ่านไปด้วยดีครับผม
อ๋อดีตรงเข้าใจอารมณ์ที่เขาบิว
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
มาให้ นะคะ
อืม
มาที่มัดหมี่ก็ได้รับคำชม
อืม
นะคะในการที่เรา ร้องเพลงงิ้ว
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แสดงด้วยนะ
ค่ะ
ไปเริ่มเรียนอะไรยังไงคะ
ติดใจอ่ะ คือจริงๆนะถามเรื่องงิ้วใช่ไหมคะมันมีได้พี่ออฟพี่แดงเนี่ยได้ส่งไปเรียนกับอาจารย์เม้งปอปลา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนเหมือนพลิก character เลยทั้งร้องงิ้วด้วยแล้วก็ในเรื่องของการแสดงด้วยเป็นแบบเด็กกะโปโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เห็น
ค่ะ อืม แต่ว่าร้องได้เห็นว่าสำเนียงชัดเจนแล้วก็เสียงเพราะว่าเสียงสูงมากใช่ไหมคะ
อืม คือ ตอนแรกที่พี่ฟังเนี่ยพี่ไม่ได้คิดว่าร้องเองนะนี่พูดจริงๆนะ
ร้องเองร้องเองใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ร้องสด
ถ้า ถ่ายทำมาประมาณ1 ปีแล้วแต่เห็นว่ายังพอจำได้เรา
ค่ะ พอจำได้บ้าง
อยากให้ร้องโชว์หน่อยจะได้รู้ว่า
ได้ค่ะ
ร้องจริง
ร้องสดจริง
ค่ะ
ได้ค่ะเอาโชว์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เอียนึ่งตูหัวเปียเจงเลียวปางคุยมัวซิมตางหิวสู่ มุงเสียงเอียงประมาณนี้ค่ะ
ๆโอ้โหตบมือเลยอ่ะ
ยังจำได้อยู่นิดนึงค่ะ
นี่คือนิดนึงนะคะนี่นิดเดียว
ค่ะ
แต่ยาวมากสำหรับพวกเรานะ
จำยากไหมหรือยังไงเรามีพื้นฐานของภาษาจีนมาก่อน
จริงๆพื้นฐานภาษาจีนจริงๆร้องเป็นอยู่ไม่กี่เพลงค่ะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าการที่มันมีได้เอามาร้องจากคือมันมีเรียนโอเปร่ามามันก็มีช่วยกันได้
อืม
อ๋
นิดนึง
การใช้เสียงว่าเป็นเสียงสูงอ่ะใช่
อ
สูงใช่ค่ะ
ไหมคะแต่เรื่องสำเนียงอะไรอย่างนี้เนาะถึงขั้นมีอาจารย์ชมว่าสำเนียงเป๊ะมากนี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์เม้งปอปลา
ๆค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วอาจารย์เม้งเป็นคนสอนค่ะ
ว่าการใช้เสียงพวกนี้ออกเสียงยากนะ
อืม
ใช่ออกเสียงยากอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เรียกว่ากำลังเข้มข้นกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปจะเป็นยังไงบ้างเข้าแล้วก็ได้ร่วมงานกับอาตู่ได้ร่วมงานกับเนี่ยพี่เจนนี่โทนี่อย่างเงี้ย
พี่เจนนี่พี่บอย โอ้โหทุกคน สุดยอดมากค่ะต้องบอกว่าเป็นการทำงานกับคนที่เป็นเหมือนแบบบรมครู professional ทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกคือตื่นมาแล้วอยากออกไปทำงานนะคะ
ค่ะ อืม อ่า
เป็นความรู้สึกนั้นนะคะที่แบบตื่นมาแล้วอยากออกไปถ่ายหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเออ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นบทอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายเราแล้วก็คงจะเพิ่มทักษะในเรื่องของการแสดงเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ได้เยอะทีเดียว
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ของตัวหมด
ตัวของ หนุ่มเองเนี่ยอยากจะร้องเพลง แบบ
ครับ
งิ้วบ้างไหมคะ
โอ้
ร้องได้ไหม
คงไม่ได้หรอกครับผม
พี่ทำได้นะมี่ว่า
โอ้ ไม่ได้หรอกครับผมแค่เพลงนี้ก็โอ้โหยากมากแล้วฮะ
เห็นว่าเพลงนี้
ค่ะ
ครับผม
ก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกันกระแสดีมาก
ครับ ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่หนึ่งครับที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณที่เหมือนมีคนรอฟังครับผมแล้วก็
ค่ะ
เราพอเราปล่อยออกมาตอนแรกก็ ก็คนก็ชอบเยอะมากครับผม
เออ
ก็
เออ
ต้องขอบคุณมากครับผม
เพราะอยากเห็นหนุ่มในลุคแบบร้องเพลงดูหล่อๆ
อ่าครับ
อืม
นุ่มๆบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือถ้าไม่บอกตอนแรกพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครร้องนะแต่พอเอ้าหนุ่มร้องเหรือไม่อยากจะเชื่อ
ครับ ก็มีคนถามเยอะเลยครับว่าเพลงหงส์ใครร้องอะไรเงี้ย
เออนะก็แสดงว่าเราเป็นนักร้องก็ร้องได้เข้าถึงอารมณ์ทุกอารมณ์นะ
ผม ครับ ครับผม
นอกจากว่ามีละครเพลง ในละครเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังได้ร้องเพลงประกอบละครอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับก็ที่อัดไปก็เป็นวิมานเมขลาครับผม
อื
ครับผม
อ๋อเป็นแนวแบบไหนเอ่ย
มค่ะ
เป็นเพลงเหนือเหนือครับผม
อืมโอ้เขาได้หมดทุกอย่าง
ครับ
ได้ทุก
นะ
จริงๆนะ
แนว <laughs> ได้ทุกแนว
ครับ
ส่วนหงส์ค่ะเข้มข้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะมีความดราม่าอะไรอีกยังไงไหมคะให้มัดหมี่ฝากเลย
มัน ดราม่าเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะแต่ยังไงอยากจะฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะเพราะว่าเป็นละครที่เรียกว่ามีครบทุกรสด้วยแล้วก็คืนนี้ สองทุ่มยี่สิบ นะคะทางช่อง 3 ได้ดูกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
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 ค่
ครับขอบคุณ
ค่ะข
ะ
ครับ
อบคุณค่ะ
ค่ะก็วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะไปทาง
กับพี่ทั้ง3ท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ